นี่คือ The Viral Hits Spotlight ไฮไลท์ข่าวบันเทิงที่คุณห้ามพลาดครับ อยู่กับผมแอนดิวนะครับสำหรับข่าวบันเทิงอัปเดตในวันนี้นะครับ เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกในวันที่ แปด สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ มีการจัดแถลงข่าวเปิดตัวการประกวด MISTER AYUTTHAYA สองพันยี่สิบห้า ทั้ง สามสิบ คนสุดยิ่งใหญ่นะครับที่วัดพระราม โดยรอบตัดสินนะครับจะจัดขึ้นในวันที่ สามสิบ สิงหาคมนี้นะครับ เพื่อค้นหาชายหนุ่มตัวแทนส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดครับ วงการ K-ป๊อป ก็คึกคักเช่นกัน จอนโซมี เตรียม comeback มินิอัลบั้มใหม่ Chaotic and Confused โดยมีเพลง title คือ Closer โดยเพลงนี้เธอเองก็มีส่วนร่วมในการแต่งเพลงเช่นกันครับ แฟนๆ รอชมพร้อมกันในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้เวลา สิบหก นาฬิกาครับ ปิดท้ายด้วยข่าวสำหรับคนทำหนังสั้น ในเวทีการประกวด The Viral Hit Thailand Spotlight Award สองพันยี่สิบห้า กำลังเปิดรับสมัครหนังสั้นในสาขา Best Short Film Award ทั้งนักเรียน นักศึกษาประชาชนทั่วไปสามารถส่งได้ครับ แต่แต่แต่ต้องรีบหน่อยนะครับ เพราะหมดเขตในวันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้แล้ว ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook The Viral Hit ครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆ ที่นี่ที่เดียว The Viral Hits Spotlight ครับ